สวัสดีครับผมบวยเล็กไซส์ใหญ่นะ ซึ่งวันนี้พี่จะมารีวิวชิไคใหม่ของหัวหน้าหน่วยที่ 13 อุคิทาเกะที่มีชื่อว่าAssimilation นะครับ เป็นระดับ Legendary เราสามารถใช้ reroll สุ่มหาได้ มีโอกาสออกอยู่ที่ 3% นะครับ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรามาดูที่รายละเอียดของชิไคนี้กันเลยดีกว่า ซึ่งชิไคเนี้ย มันจะมี passive ที่ชื่อว่า Damage Absorb อยู่นะ ก็คือเราสามารถดูดซับ damage ได้ถ้าเกิดเราใช้สกิล Z กับสกิล C นะครับ ซึ่งเรามาดูที่สกิลกันเลยดีกว่า ก็สกิลแรกจะเป็นสกิล Z นะ นี่น่าจะเป็นสกิลที่แบบว่าเป็น key หลักของชิไคนี้เลยนะ เพราะว่า มันสามารถแบบว่าดูดซับ damage แล้วก็ใช้ท่าพิเศษได้นะ ซึ่งถ้าเกิดเรากด สกิล Z เฉยๆเนี่ยมันจะดูดซับ damage แล้วทำให้เราเป็นอมตะ ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาโจมตีมา เราก็จะได้ damage เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเราไม่กดอะไรเนี่ย มันจะระเบิด รอบๆตัวเรานะครับเด้งศัตรูออกไป ซึ่งรู้สึกสกิลเนี้ย ถ้าเกิดไม่กดอะไรเลยมันจะสามารถบล็อกได้นะ ซึ่งต่อไปเราก็มาดูออก สกิลความสามารถพิเศษของสกิล Z เพิ่มเติมเลยก็คือ เราสามารถกด Z แล้วเราซ้ายได้ ซึ่งความใหญ่กับ ความแรงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ damage ที่เรา ดูดซับมานะ โอเค และนี่ก็คือสกิล Z ถ้าเกิดเรากดคลิกขวานะ จะเป็นการยิงไป โอ้ย ว่าสุดโหดนะ ส่วนสกิลต่อไปจะเป็นสกิล X นะ จะเป็นการพุ่งไปแล้วก็การเบรกนะ ซึ่ง hitbox ของมันเนี่ย หรือว่าความกว้างของมันเนี่ย จะเพิ่มขึ้นตาม damage ที่เราดูดซับมาเหมือนกันนะ ก็คือทุกอย่างขึ้นอยู่กับการที่เราดูดซับ damage นะครับ ต่อไปจะเป็นสกิล C นะ สกิล C เนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆกับท่ากระโดดขึ้นบนฟ้าของ Butterfly นะ ซึ่งถ้าเกิดเรากดโดนใครสักคนเนี่ยมันจะดูดซับ damage เป็นเลขคงตัวเลยนะ อยู่ที่ 30 นะครับ ทำให้เราแบบว่าใช้สกิลอื่นได้ เราสุดโหด ซึ่งร่างชิคไคเนี่ยเราสามารถ ดูดซับ damage ได้สูงสุด แค่ 100 นะครับ ซึ่งต่อไปเราก็มาดูบังไคกันเลยดีกว่า บึงไค โอ้ย ซึ่ง เมื่อเราอยู่ขั้นบังไคแล้วเนี่ย damage ที่เราดูดซับได้จะเป็น 300 damage นะครับ จาก 100 เนี่ย ซึ่งถือว่าเพิ่มมาเยอะมาก แต่ว่า damage จริงๆที่เราทำแม่งก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เฮ้ย ต่อไปเราก็มาดูท่า T กันเลยดีกว่า ซึ่งท่า T เนี่ยก็จะ ใช้ จริงๆแบบนี้เราจะดูดซับ damage มาเป็นเลขคงตัวเหมือนกันนะ อยู่ที่ 45 แล้วก็ต่อไปจะเป็นสกิล G นะครับ สกิล G เนี่ยจะเป็น buff เราแล้วก็เพิ่ม damage เพิ่ม damage ที่เราดูดซับมา 100 ซึ่งทำให้เราตีค่อนข้างเร็วขึ้นนะครับ หรือว่าสุดโหด ยิง เห็นไหมทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ skill Z หมดเลยนะ ก็ แต่ว่ามันไม่ได้มีดีแค่นั้นนะ ซึ่ง skill G เนี่ยนอกจาก buff เราแล้วเนี่ยมันจะมี passive อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ถ้าเกิดเราตายเนี่ย เราจะระเบิด AOE ใส่คนที่อยู่รอบๆนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ อีกตัวเนี่ยมันตีพี่จนตายนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเก็บ damage ก่อนนะครับ โอ้ยครับ ตอนนี้พี่จะเก็บ stack มาระดับหนึ่งแล้วนะ แต่เหมือนพี่จะพูดอะไรผิดหรือเปล่า เพราะว่า damage เนี่ย เห็น damage ที่พี่ได้รับไหม ที่พี่สะสมมาเนี่ย มันสูงสุดแค่180นะ ทั้งที่แบบว่าพี่แปลงไปแล้ว ตีละไม่ขึ้นละ หรือเราต้องกด overclock ก่อน อันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะกด overclock ละ280อ่ะ แล้วนี่ก็คือ passive อมตกรรมกาอู้ จะไม่ลดไป2บาร์จีสดุงฟู <laughs> ดูเหมือนว่า300เนี่ย เราจะต้องเก็บoverclock นะ ก็นี่น่าจะเป็น skill ทั้งหมดของชิไคอุคิทาเกะหรือว่าบังไคอุคิทาเกะแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมบิ๊กบดเอเคบัวเล็กบัวใหญ่ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ